อ่าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่าวันนี้เราก็มีรายการ Zero Nine Gamer นะ อืม อ่าก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็รีวิว mod เฉยๆ อ่ารีวิว mod mod เดียวนะ mod เดียว อืมปกติผม กะว่าจะรีวิว ประมาณสักสี่ห้าเดียว เออเอาสักสอง mod แล้วกันคลิปนี้ นะผม รอครับรอ รอครับอ่าโอเค กด play เลยโอเค กด new นะ new เฮ้ยเสียงมาจากไหนวะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ นะครับผม อ่ะแล้ว โอเค อืม มันไม่ได้ error นะผม mod อืม mod แรกนะครับผมอ่าเป็น mod Ender นะครับ mod ที่สองผมรีวิวแค่สอง mod นะวันนี้ตามจริงไม่มีหลาย mod นะ อ่า Balance Breaker แป๊บหนึ่งนะ Balance Breaker อือ ปึ๊บอ่ากูเป็นราชามังกรแดงอยู่แล้วนะครับผมอ่าแต่กูก็ใส่ต่อ ใส่ทับชุดเกราะชุดเกราะสอนชุดเกราะเออ เกราะทั่วไปนะอ่า นะต่อไปเราก็จะเข้าไปใน Ender นะ เฮ้ยไม่ใช่นี้ ว้าว ปึ๊บ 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 อ่าบางคลิปเขาต้องไปหาอย่างยากลำบากครับกูสร้างเองก็พอนะ แค่คุณสร้างเองก็จบแล้วจะเสียเวลาไปหาทำไม อ่า คุณสร้างขึ้นมาเองมันก็จบแล้วนะเออ อ่าโอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมในการยิงเข้า Ender นะครับมันจะไม่มีกระจกอะไรทั้งนั้นนะที่ต้องทำให้เราต้องยิงนะ อ่าแล้วก็กระโดดเข้าไปเลยครับวืบ โอเค แล้วก็รอครับมันจะค้างอยู่สักแป๊บแป๊บอ่ะ โอเคมาแล้วอืม Ender อยู่โน่นครับอ่ะเฮ้ย โอ้เสียงดังมากครับ ต้อง ยิงดักหน้า เอาเฮ้ยเอา กูยอมแล้วอ่ะเออ Ender เหรอ Ender เหรอ Ender อ่ะ เลือด Ender เหลือนิดเดียวแล้ว อืม ยิงไปสองสามนัดก็ ตาย ตายกู ตายกู ไข่ Ender
We love you too. It's just that here at
มันก็โอเคมันแดงเออตายพอดี
we have a few rules.
ขอบอกนะ ถ้า Ender ตายตรงไหนนะครับ ประตูมิติมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า ไข่ Ender พังไป ซะคือ
Now you wouldn't want that, and frankly, neither would I. But sometimes
อ่าเดี๋ยวกูขอเก็บเลยนะ อ่า เราต้องมีการเก็บ อืมอืมเอา เก็บไม่ได้ครับ เยี่ยม กลับเข้าบ้านจ้ะ เอ้ย โอเคครับ ก็ถือว่าคุณเล่น Minecraft จบแล้วนะ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ mod นี้มันก็แค่ทำให้เราชนะ Minecraft นะครับ อ่า อืม ชื่อกูเท่มากเลยอีเสสัตว์นะ อ่า ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อ่า